น้าไปไหนมา
ฉันไปเดินขบวนไพรมันมา
มันคืออะไรอ่ะ
ก็เป็นขบวนแห่งความแตกต่างหลากหลาย เดือนแห่งความภาคภูมิใจของฉันไง
โอ้แจ๋วเลย ผมเคยได้ยินเรื่อง LGBTQ+ ใช่ไหม แล้วมันเป็นยังไงเหรอ
เอา คิดว่ารู้จัก
ครูยังไม่สอนเรื่องนี้อะนะ
LGBTQIAN+ นั้นน่ะย่อมาจากคำเรียกเพศวิถีต่างๆที่มีความหลากหลาย จากเดิมที่มีตัวอักษร LGBT แค่ 4 ตัวเองต่อมาก็ได้ใส่ plus เข้าไปเพื่อสื่อความหลากหลายที่เพิ่มเข้ามา
แล้วมันย่อมาจากเพศอะไรบ้างอะนะ
L ย่อมาจากเลสเบี้ยนก็คือผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงด้วยกัน G ก็ย่อมาจากเกย์คือคนที่ชอบเพศเดียวกันในไทยหมายถึงชายรักชายอ่ะ B มาจากไบเซ็กชวลคือคนที่ชื่นชอบได้ทั้งเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้าม T ย่อมาจาก transgender คือคนที่มีความแตกต่างไปจากเพศเดิมของตัวเอง Q ก็ย่อมาจาก queer มันคือความไม่มีกรอบไม่มีกำหนดเพศวัยรุ่นสมัยนี้เขาใช้คำนี้กัน
แล้วเครื่องหมายบวกล่ะครับนะ มันมีใช่ไหม
ก็มีอีกนะ มี intersex คือคนที่มีเพศไม่ชัดเจนเกิดจากร่างกาย มี asexual คนไม่ฝักใฝ่ทางเพศ แล้วก็ non-binary คำที่ใช้สำหรับแสดงว่าคนที่อยู่นอกเหนือจากการจัดหมวดเครื่องเพศที่มีเพียงแค่เพศชายและเพศหญิง
โอ้โหน้ารู้เยอะจังเลย
คนเรามันก็ต้องรู้เรื่องที่เกี่ยวกับตัวเองไว้ใช่ปะ
ยอดเยี่ยมเลยนะ แล้วกระแสนี้มาแรงจะทำให้คนเป็นแบบน้าเยอะไหมอ่ะ
โหไอ้โกรกมันไม่ได้เป็นกันง่ายๆขนาดนั้นเว้ย ต่อให้อยากเป็นก็ไม่มีทางหรอกยามันต้องออกมาจาก inner นี่แหละเป็นความเข้าใจผิดของผู้ใหญ่สมัยก่อนเฮ้ยฉันไม่รู้อะไรบ้างเล
โอ้น้ามาเป็นชุดเลย
ย ก็เออน่ะสิพูดถึงสมัยก่อนที่ต้องแอปแล้วมันก็หงุดหงิดนะ โลกที่จำกัดอยู่แค่สองเพศเนี่ยทั้งที่มันมีความต้องการอยู่ภายในลึกๆแต่สังคมยอมรับอยู่แค่เนี้ยมันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
แหมเดี๋ยวนี้มึงอินเทรนด์นะมึง
เอ้ายายก็เสียงแจ๋วแซวฉันมาแต่ไกลเลยนะ
ว่าแต่ตอนนี้มึงได้ปลดปล่อยเต็มที่ไปกับยุคสมัยหรือยังล่ะ
สุดๆเลยล่ะยาย
ยาย ผมลองค้นหาตัวเองบ้างดีไหมยายเพื่อผมจะค้นพบเพศที่มีความสุข
เรื่องของมึง
ว้าวฉันนี่อึ้งเลยนะยายไม่ห้ามไม่โกรก
อึ้งทำไมวะ คนเรานะเว้ยชีวิตเนื้อตัวร่างกายมันก็เป็นของใครของมันเว้ยกูจะไปยุ่งได้ไงขอแค่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็พอโดยเฉพาะกู
ยายนี่หัวทันสมัยที่สุดเลย ว่าแต่โกรกขอทดสอบหน่อยตอนนี้มีชอบใครบ้างหรือยัง
ไม่รู้สึกชอบใครเลยนะ
แสดงว่าไม่มีความรู้สึกทางเพศสินะ
เอ้าก็ไม่มีสิ
ทำไมวะ
ก็พอดีคนวาดยังไม่ได้วาดกระจูให้ผมอะ
เฮ้ย
<laughs> ล้อเล่นนะผมยังไม่คิด ตอนนี้แค่วิ่งเล่นกับนอนหลับในห้องเรียนก็เหนื่อยจะแย่แล้วจะมาคิดเรื่องแบบนั้นผมไม่มีเวลาหรอก
โหภาระหนักอึ้ง
พอแล้วไอ้โกรกไปล้างชามได้แล้ว
โอ้ยายยังไม่ค่ำเลยขอไปเล่นเกมก่อนได้มาจ้าจ้าจ้าโอ้ยายไม่เห็นต้องทำหน้าแบบนั้นเลยโอ้ไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
โง่หัวเราะอะไรเตรียมตัวไปเข้าฝันชาวบ้านได้แล้วมึง พรุ่งนี้เช้ากูอยากกินไก่ย่างฝากด้วยนะ
ยายนี่เดินมาเพื่อสั่งงานฉันหรอกเหรอเนี่ย เฮ้ย
ดุกดุย ดุกดุยนกกระปูดดูดยาควันชุย
แมลงสาบอยากกินขนมอมลูกอมซะจนแก้มตุยควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมีย
ควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมียอายุมาไม่นาน
หากมาออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเมีย
<laughs> ทำไมไม่มีตัวผู้เลยยาย